โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Gaga อีอีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของทาชิ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
สาย support นะครับ
โอ วี
เป็นโรมมิ่งนะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ก็ มาเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อาจจะพูดยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยคนดูไปณที่นี้ด้วยนะครับ เราจะทำให้ดีที่สุดครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ เราจะขึ้นเป็นทางด้านของโรมมิ่งกันเลยนะครับ
คลื่นกลืนกิน
เราจะมาแท็กกลางเพื่อทำให้ mage เวลสอง แล้วทำให้ mage เคลียร์ creep เร็วเพื่อจะได้ทำการไปเติมเลนเติมเลนอื่นนะครับ support ตัวอื่นก็ต้องทำเหมือนกันนะครับคุณดู ไม่ใช่แค่ทาชิเท่านั้น
ฝากดูบัฟหิ
เคลียร์กลางเสร็จเราก็ต้องไปเช็ค buff แดงให้ buff buff แดงให้นะครับ แต่
คือดาบ
อเลเตอร์คือไปเช็คให้แล้วนะฮะ ผมต้องไปดูนะครับว่าเขาเริ่มไหนจบไหนเพื่อจะทำให้เพื่อนตรงข้ามระวังไว้นะครับ คืออันนี้เขาจบบนนะครับ แต่ผมพิมพ์บอกไม่ได้ เพราะว่าเป็นอะไรไม่รู้มัน bug มั้ง เออ นั่นแหละ
เสียงลมพัด
คือเราก็ รอป่านะ คือ mage ไม่ mage mage มาแท็กไม่ทันป่าเคลียร์ไปก่อนนะครับ เฮ้ย mage มาแท็กทันนี่ว่ะ เราก็ขึ้นทำการขึ้นไปบนนะครับ เพื่อไปช่วยของ อ่า เป็นทางด้านของโจ๊กเกอร์ฮะ คือเกมนี้ตึงมากนะครับคนดู บอกแค่นั้นแหละ โคตรตึงเกือบแพ้อะ
ข้าคือดาบและโล่
นี่เราก็เคลียร์กันไปก่อนนะครับคนดู เช็คเช็คพุ่มเช็คเช็คพุ่มมันไปก่อนนะทำให้ mage เล่น mage กับ carry เล่นง่ายนะถ้าเช็คพุ่มอ่ะ คือเขามาเขาเขาดักพุ่มบ่อยมากเลยคนดู เบลดัมเขาเล่นเป็นนะผมบอกผมบอกเลย นะคนดูคือ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ตอนนี้คือ ฝั่งเราได้เสีย first blood ไปแล้วนะครับคนดูคือยังไงก็เงินตาม
An enemy has been defeated.
เสียไปสองเลยนะ
Skill ultimate
ได้คืนมาหนึ่งนะคนดู เราได้คืนมาหนึ่งนะ
และดอกไม้
ตอนนี้คือเขาจะเอาเอฟเซอร์ดากอนนะคนดู ใช่ไหมวะ <laughs> ผมก็พูดไม่ค่อยถนัดนะ ยังไงก็เสียนะคนดูไม่มีตัวมา ไม่มีตัวมาไอ้นี่ ไม่มีตัวมาโซน ไม่มีตัวมาแย่งเชื่อกัน ฟอร์เรนเราก็ทำการเปิด Dark Slayer ไปก่อนนะครับมันดู ได้ Dark มันฮะ ก็เงินไม่ห่างเท่าไหร่นะ <coughs> ตอนนี้เราก็จะเดินกลับไปที่เช็คกลางนะ มา มารอรับป่าทำให้ป่า มีเงินนะคนดูตอนเนี้ย โอ้โห ตอนนี้คือผมกดอันติเลยนะ เราน่าจะได้ โอ้ไม่ได้ว่ะคนดู ช็อตนี้ผมพลาดนะ ก็ต้องยอมอ่ะคนดู คือเขาก็เยอะ โอเค ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะคนดู ก็มา reset ใหม่นะครับ ตอนนี้คือบน มีผมกับโจ๊กเกอร์นะครับ สองคนกับอเลเตอร์อเลเตอร์เดินมาแล้วนะฮะ คือซาต้ามาใช่ไหมเมื่อกี้ ซาต้ามาอยู่ในพุ่มนะคนดู คือจังหวะนี้คือกลัวโดนงัดมากตอนนี้ ซาต้าเดินไปกลางแล้วนะฮะ คือบนยังไม่มีสอง ผมเลือกที่จะไปหาโจ๊กเกอร์มากกว่าครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์มีหนึ่ง เราก็ต้องขึ้นรองเท้าก่อนนะคนดู ก่อนที่จะไปขึ้นของลมนะ เอาไว้หนีเนาะ ถ้าเราไม่ขึ้น <coughs> รองเท้ากั้นสถานะไว้ก่อนก็ ซาต้าบินแล้วนะฮะ เรา ulti ไปนะฮะ คือยังไงเราก็เชื่อใจเพื่อนเรา เราก็เก็บเป็นทางด้านของ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพูดตอนเนี้ย คือตอนนี้ก็ได้ไปสองคิวนะครับ ก็คือได้ไปสองตัวนะเมื่อกี้ จากการที่ผมโดดเข้าไปนะ คือเราต้องเสี่ยงหน่อยนะคนดู การที่เล่น support ต้องกล้าเปิดกล้าตาม ต้องกล้าทำ จังหวะนี้คือเราต้องออกนะ เราต้องกดล้างนะคนดู เพราะว่าเขา stun เขา slow มา
ใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่อง
ผมขอปรับการตั้งค่ากัน <laughs> นะ ตอนนี้เราก็ทำการมารอรับ wave กลางกับ mage นะคนดู เราจะไม่รีบเดินกับ carry นะ เพราะว่า carry ดูแลตัวเองได้นะ โจ๊กเกอร์
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
คือเดิน chill เลยอะเกมเนี้ยโจ๊กเกอร์
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ตอนตอนนี้เราก็ ไปเดินเช็คกลางต่อนะคนดู
Ally has been defeated.
แล้วเลนล่างมีเลนล่างเนี่ยผมไปผมไปทันไหมเนี่ย <coughs> จังหวะนี้ผมเลือกที่จะเข้านะ
Enemy has been defeated.
<coughs>
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้คือผม จะเอานะคนดู แต่ว่าผมน่าจะพลาดช็อตนะ พยายามกันป้อมแล้วนะคนดูแต่ไม่มีคนมา เติมนะ ก็คือ ตายหมดนั่นแหละก็ไม่มีคนมาเติม ช็อตนี้ผมก็น่าจะเสี่ยงเพื่อกัน creep นะ แล้วเขาเข้าเข้ามาโถมนะเขามาได้ในป้อมแล้วคนดู ก็คือ ก็ต้องยอมนะครับคนดู
Been defeated.
ช็อตเมื่อกี้ก็ต้องยอมจริงๆนะครับ ก็มาเข้าสู่สถานการณ์ต่อ เราก็ทำการตีกลางนะครับ เพราะว่าเขาอยู่คนเดียว แล้วเลนล่างโดน เราจะมาซ้อนเนี่ย จะทันไหมเนี่ย ตอนนี้คืออเลเตอร์มาซ้อนแล้ว แล้วผมเจอ เอ่อ ทำการคิวไปก่อนนะครับ ตัวนี้คือเบลดัมเข้ามาเบลดัมเข้ามา เลนกลางโดนนะคนดูเลนกลางโดนผมต้องรีบไปเคลียร์นะ แต่ถ้าผมไม่ไปเคลียร์ยังไงเลนกลางก็แตกนะ เพราะไม่มีคนมาไม่มีคนมาเคลียร์ไง ถ้าสถานการณ์แบบนั้นเราต้องเคลียร์เลยนะคนดูไม่ต้องไปรอตัวอะไรนะ ตอนนี้คือ ตอนนี้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มย่ำแย่ แล้วก็ โอ้โหเราต้องฟิกออกนะคนดูเมื่อกี้ จะตามสุดก็ไม่ได้นะเราต้องหนีนะคนดูคือ วีเลเขาไปตามเราต่อแล้ว ตอนนี้คือดินดิเทนนะเราก็ต้องไปหาจุดอื่นเพื่อวาร์ปกลับบ้าน ตอนนี้คือเลนบนมีเวเลสอยู่คนเดียวนะครับเราก็จะโหมเลยนะครับ เราก็จะกด ulti เลยนะคนดู เพื่อทำการโซโล่นะ เอาจริงๆก็ไม่ต้องก็ได้นะครับคนดูแต่ผมไม่มั่นใจ คือผมก็ไม่รู้ผมไม่มั่นใจ ก็นั่นแหละ ตอนนี้คือกลางโดนแล้วนะครับแต่เราได้สามทางไปแล้วนะ ก็ กินมาเคลียร์ creep นะเคลียร์ creep กลาง ปล่อยให้ carry เดินคนเดียวได้นะคนดูคือ carry เขาไหวผมก็มาทำการเดินเกมช่วยป่า ตอนนี้คือซาต้าซาต้ามา คือซาต้ามา ผมว่าผมมาได้ซาต้าชัวร์ ปึ้มเราก็ทำการได้ซาต้านะ ดินนี้ได้ต่อไหมเนี่ย ดินนี้เขา flicker ไปนะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ flicker นะเมื่อกี้ ตอนนี้คือเวเลสเขาตามมา ผมโดนขัง ผมโดนขังตอนนี้ ผมไม่น่าจะรอดนะ แต่ผมรอด ปาฏิหาริย์ <laughs> ปาฏิหาริย์ได้ร่างต่อนะคุณดูคือตอนนี้ tower เขา เหลือน้อยกว่า tower ของเรานะ tower ของเราเหลือ เหลือเยอะนะ tower เขาเหลือแต่หนึ่ง tower นะคุณดู ข้างในอ่ะ ในเกมเราก็ได้เปรียบนะเราต้องเดินเดินเกมด่วนนะคุณดู แล้วซาต้ามาแล้วแล้วเขาซาต้าโดนจับ แล้วผม ulti เพื่อทำการเพิ่มเกาะแล้วก็สร้างความเสียหาย damage จริงนะครับคุณดู โอ้ยเกือบไม่รอดเมื่อกี้ เราก็ทำการ warp กลับบ้านก่อนนะครับคุณดู โจ๊กเกอร์ก็ได้ blue แล้วนะครับ ตอนนี้เราตี creep เล็กต่อและคีร่าเขาเดินมาเช็คไงดูคีร่าเดินมาเช็คก็ต้อง เดินถอยนะผมก็เลยตอดไปนะแล้วก็ทำการไปเคลียร์ creep ล่างนะคุณดูเพื่อทำให้ creep เดินลึกนะคุณดูจะได้โซน dark โซนอะไรง่ายๆนะ เราก็ทำการออกตัดเลือดนะคุณดู เพื่อตัดเลือดเพื่อตัดเลือดของวีเลสนะ เก็บ stack ไปก่อนนะคุณดู ผมจะแนะนำนะคุณดู skill หนึ่งอ่ะเวลากดอ่ะเราไม่ต้องจำเป็นต้องตีถึงสามครั้งนะเพราะว่า skill หนึ่งมันตั้งสถานะกดในเวลาที่จำเป็นมากกว่านะครับ ตอนนี้คือผมโดดไปนะ ตอนนี้คือ ได้แล้วนะครับ วีเลสก็ตายไปนะ ตอนนี้คือลินดิสลินดิสลินดิสคือ ลินดิสคือเอาจัดนะคุณดู โอ้โหแล้วผมตายผมพลาดเองนะคุณดูช็อตเนี้ย แล้วหน้าของลินดิสโอ้โหลินดิสเก็บ mega kill ไปนะครับโอ้ น่าจะถ้าภาพไม่ตรงเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็น น่าจะเป็นเอ่อ ข้อผิดพลาดของโทรศัพท์ผมเองนะครับผมไปปรับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจะแก้ไขนะตอนนี้คือคลิปเข้าบ้านแล้วนะคนคนดูตอนนี้ โจ๊กเกอร์น่าจะเกิดทันอยู่นะคนดูโจ๊กเกอร์เกิดทันนะครับสามารถเคลียร์ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กเกอร์โอ้โหซูก้าเกิดทันนะคนดูสามารถเคลียร์ได้ ได้ไปสองตัวนะ ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้คือเราต้องรีบเดินเกมหน่อยนะคนดูถ้าไม่รีบจบก็คือแพ้นะ ว่าลินดิสเกิดแล้วนะ วีเลสแหลมนะคนดูตอนนี้วีเลสมาเช็คว่าผมจะเอา dark ไหม คือเราจะเก็บเป็นทางด้านของข้างหลังไปก่อนนะคุณดู วีเลสน่าจะตายนะ ตอนนี้คือผม flicker ไปเอาเลยนะคุณดู กีล่าหนีไปนะหนีไปได้ เราก็จะทำการไปโซน dark นะคุณดู ตอนนี้คือผมต้องเข้านะเพราะว่า ต้องรีบเปิดนิดนึง ก็ได้ dark เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อเลน dark มีคลิปนะคุณดูแต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นผลสำหรับสำหรับเรานะ ผมต้องทำการเดินไปเคลียร์ creep นะคุณดูตอนนี้คือเบลดัมเขา skill หนึ่งไปแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมเช็คป่านะหนูต้องเช็คป่านะ ว่า ก๊อตใกล้เกิดแล้ว เพื่อเราจะได้โซนก๊อตต่อนะ ผมโดนขังนะดูเสือที่เขาเสียขังไปแล้วนะน่าจะได้นะหนู ผม ulti ไปนะ ตอนนี้คือปาดปาดหมดนะหนู ปาดหมดหายครึ่งนะหนู โจ๊กเกอร์ได้ทางด้านของซาต้าไปนะ หืมเล่นยากสัตว์เลยคุณหนูเอ้ย เหลือแค่ เหลือกี่คนวะเนี่ยเหลือสามคนนะ คลิปล่างเขานะครับคุณหนูเขาน่าจะกลับไปเคลียร์คลิปล่าง ทำให้เราทำการเดินเกมต่อได้นะ ถ้าเขาโถมมาจบก็น่าจะมีโอกาสอยู่ เพราะเขาเหลือสี่เราเหลือสามนะแต่เรามี dark นะคุณหนู ตอนนี้คือผมต้องไปเคลียร์กลางนะ ตอนนี้วีเลสอยู่ตัวคนเดียวนะ ผมก็ทำการเก็บวีเลสเลยนะ ผมก็จะทำการ ulti ไปนะคุณก็ตามวีเลสนะ เพราะวีเลสเขาติดแล้ว skill หนึ่งของเราเป็น damage จริงนะครับ ไม่จำเป็นต้องออก damage นะ ออกมาแค่ดาบสองร้อยก็พอนะคุณดู
ข้าคือดาบและโล่
ตัวเราเป็นตัว fighter ที่มี damage นะ ตรงนี้คือซูก้าเราโดนนะ เราต้องทำการเคลียร์กลางนะ เพื่อรอ dark นะคุณดู รอก๊อต แล้วเคลียร์กลางไปก่อนนะ
เป็นดังบทเพลงของมังกร
คือก๊อตใกล้เกิดแล้วนะคุณดู ผมก็ทำการเช็คป่าไปนะเพื่อเพื่อจะได้อเลเตอร์เล่นง่ายๆนะ ว่าถ้าอเลเตอร์ตายก็คือเล่นยากอยู่ เพราะว่าไม่มีตัวจับ ตอนนี้คือก๊อตเราเกิดแล้วนะครับคุณดู คือก๊อตเราจะเกิดแล้วนะ ผมก็ทำการเคลียร์ creep เพื่อทำให้ creep ดันสูงนะ รอก๊อตนะ เราต้องเช็ค เราต้องเช็คนะ คือมีคนอยู่ในพุ่มนะคนดูแถวเนี้ย ผมเช็คมาสองแล้ว เบลดัมอยู่ในพุ่มนะ ตอนนี้คือ ผมโดนงัด ผมโดนงัด ผมก็ทำการเก็บ stack ไปนะคนดู ปาดปาดปาดเก็บ stack ไป เราก็เก็บ stack ไปนะคนดู คือเราต้องรอเพื่อนนะ โจ๊กเกอร์ไม่อยู่ ผมก็เก็บ stack ไปนะ ซูก้าโซนไปแล้วครับคนดู คือจังหวะนี้ก็คือผมต้อง ผมต้องปาดนะคนดู ตอนนี้คือ ต้อง fight แล้วนะคนดู คือตอนนี้ต้อง fight แล้วล่ะ เพราะว่าเขาเดินมาโถมแล้ว คือผมต้องเกิด ulti ก่อนนะ ผมโดนปิด ผมโดนปิดแต่ผมสามารถ โอ้โห ผมเกือบตายนะคนดู คือ เรียบร้อย ผมพลาดเองนะคนดู สัตว์เนี่ย โอ้โห เสีย dark ปะเนี่ย เสียก๊อตปะเนี่ย โอ้ย สองเท่ากันไม่เสีย ตอนนี้คือเราต้องไปที่ก๊อตนะ เพื่อเปิดก๊อตนะคนดู ลินดิสมาโซน ผมต้องไปรีบนะคนดู คือซูก้าได้แล้วผมก็ต้องถอยนะ แล้วเราก็ต้องถอยไป reset เลือดนะคนดู รอเพื่อน เพื่อทำการจบ fight นะครับคนดู จะได้จบเกม เขาก็รีบมา เดินเกมด่วนนะ เพื่อทำให้เราเล่นยากนะ แต่เราก็มีก๊อตนะคนดูไม่เป็นไร ตอนนี้คือเราปล่อยก๊อตเป็นทางด้านของเลนล่างนะ ซูก้าเช็คนะ <coughs> ที่ซูก้าต้องโดดไปเพื่อเช็คนะเขาดูว่ามีใคร warp ไหม ตอนนี้ซูก้าเจอเป็นทางด้านของซาต้านะ แล้วผม skill หนึ่งเข้าไปนะ ก็ผมเก็บเป็นทางด้านของซาต้าไปก่อน ตอนนี้คือเบลดัมเขากลับไม่ทันนะ ผมก็เก็บเป็น double kill นะหนู แล้วตอนนี้คือ ฝั่งเขาเรียกสามแล้วนะ ยังไงเราก็ชนะไปนะ ผมคือต้องเสียสละเลยสองเนี่ย ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู ป้อมแตกสามทางแล้วนะครับ คือยังไงก็ น่าจะการันตีแล้วแหละว่าเราชนะนะ ก็ทำหน้าของตีป้อมไปนะจ็อกเกอร์ชนะนะครับ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อาจจะไม่พอหน่อยนะ อาจจะไม่ ได้ดีขนาดนั้น เออ นั่นแหละ ไปละ